รอบด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับสาวงามของเราก็สามารถตอบคำถามได้เลยนะครับ
พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะคำถามมีอยู่ว่า ขอให้คุณอธิบายความงามของศรีโคตรบูรณ์ที่คุณประทับใจ อีกรอบนะคะ ขอ
ถ้าหากให้หนูอธิบายความงามของศรีโคตรบูรณ์นะคะ อันดับแรกอาร์มขอชื่นชมในการ สวมใส่ชุดค่ะ ชุดศรีโคตรบูรณ์มีความสวยสดงดงาม ถึงแม้จะเป็นสีที่ทึบ แต่ตัดด้วยคลิปแดง แล้วสวมใส่ในร่างคน น้องอาร์มถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆค่ะ และทีนี้นะคะ คนศรีโคตรบูรณ์เป็นคนสวยรูปหล่อนะคะ อาร์มคิดว่านะคะ ความงามนี้ทุกคนก็มีแต่ทุกๆที่ก็มีเช่นกันค่ะ นี่แหละค่ะคำว่าความงามสำหรับอาร์มในอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่ก็เป็นคำตอบของเธอนะครับสำหรับหมายเลข10น้องอาร์มนะครับพัทยานามมีดนะครับ และตอนนี้ท่านคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญท่านคณะกรรมการยกป้ายคะแนนครับ และคะแนนของเธอนั่นก็คือ 9 9 8 9 ขอท่านสุดท้ายด้วยครับ และ 8 ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาร์มด้วย เรียนเชิญนะครับผมสาวงามท่านสุดท้ายนะครับสาวงามหมายเลข